สำบายดีพี่น้องปองป่ายเอ้ยอายใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตะดุยละพาพี่น้องมาชมบรรยากาศความเหมือนซื่นนะครับเนาะหรือว่าความรวมแรงรวมใจของพี่น้องไทยเฮาบ้านโนนสว่างนะครับเนาะที่ได้ทำการประดับตกแต่งเพื่อที่จะบวงสรวง พระพุทธทันใจบ้านโนนสว่างและก็ บวงสรวงสร้างพญานาคในปีปีนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามื้อนี้เป็นมื้อบวงสรวง มื้อนี้วันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อตะดุยก็เลยได้ลงไปเก็บไปเก็บเอาบรรยากาศ ดีๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศดีๆบรรยากาศที่พี่น้องเฮารวมแรงรวมใจ เพื่อที่จะบันทึกไว้เป็นหลักฐานให้ลูกให้หลานได้เบิ่งไปต่อไปภายหน้าในอนาคตว่าบ้านโนนสว่างเฮา สร้างพญานาคปีเลอบูรณะ อ่า พระพุทธทันใจปีเลอเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้ก็เก็บไว้เนาะพี่น้องเก็บไว้เป็นความทรงจำเพื่อว่าลูกหลาน อ่าเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเยอะเบิ่งเยอะเห็นเฮาไปเบิ่งในสอง YouTube อีตาดุยว่าซั่นเถอะเนาะหรือว่า ยูเซอStudio ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าลูกหลานก็เลยได้เห็นว่า อ่าพ่อแม่ปู่ย่าตานายของเฮาพากันเอ็ดไว้ นะครับเนาะประมาณนี้อันนี้ก็คือบรรยากาศท้องฟ้าเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีขนาดได้พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าครึ้มนะครับเนาะ ครึ้มเย็นลมเย็นเว้าง่ายกับเทวดาเป็นใจพี่น้องอันนี้กับบรรดาแม่บ้านเนาะอ่าแม่บ้านที่เพิ่นมาผู้มาเอ็ดโตะ มาเอ็ดขันมาเบงแม่บ้านบ้านโนนสว่างเนาะพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนเห็นกันคู่หน้าคู่ตาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายาแม่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ ก็ประมาณนี้เด้ออันต่อไปภายหน้า <laughs> นี่แหละพี่น้อง อ่าเบิ่งแล้วก็ จดจำเนาะพี่น้องเบิ่งเอาไว้หานะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพื่อเป็นภาพบรรยากาศความทรงจำอันสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ
คุณประหยัดนะครับเพ่งวิรุณนะครับ ได้ร่วมทำบุญอีก หนึ่งร้อยบาทนะครับท่าน
ที่ อ่าลูกหลานเราได้เห็น
ผู้ใหญ่วรเดช
ไปในภาคหน้าภายภายภาคหน้าอีกร้อยปีพันปีก็
นะครับ ธนกุลนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม
ภาพนี้ก็ยังละอยู่นี่คันพี่น้องเยอะหูจักเยอะเห็นเนาะ
ท่านก็ได้ร่วมทำบุญอีกห้าร้อยบาท นะครับและก็มีท่านผู้ช่วยวัดนะครับท่านร่วมทำบุญอีกสองร้อยบาท
อ่าตะดุยก็เลยขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศ อ่างาน
นางพัชริยานะครับทนาทองกันหนึ่งร้อยบาท
บวงสรวงก่อสร้าง ปู่พญานาค เอาไว้ในสองของ
แพทย์อชิตะจันสด
ยูเซอร์ Studio ในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
นะครับแพทย์ประจำตำบลท่าลาด
ก็ รู้สึกว่ามีแต่ความสุขเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแต่คนมีความสุขบ่ว่าสิเป็นแม่บ้านพ่อบ้านเนาะ
นะครับ แต่ท่านอยู่บ้านโนนสว่างของเรา ร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาท นะครับ
อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาสดใสว่าซั่นเถอะเนาะมีความสุขในการที่ได้เฮ็ดได้สีร้าง
และก็ม
ในการที่ได้ทำอ่าเพิ่นว่า
นายสุริยานะครับนสธิดารัตน์นะครับพลอาสา
สร้างน้ำทำบุญพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างน้ำทำบุญนำกันพี่น้องอันนี้ก็แม่บ้านของเฮาก็ร่วมกันถ่ายภาพเนาะเพิ่นร่วมกันถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระทึกเออบ่แม่นที่ระลึกว่าซั่น <laughs> แต่ด้วยก็
ท่านได้ร่วมสมทบนะครับ ทาสี นะครับหรือว่าสร้างพญานาคร่วมเป็นเงินนะครับสองพันห้าร้อยบาท
เว้า ซึ้งๆเว้าม่วนๆก็ยังสิมา
และก็มีนางอ่อนจันทร์พิรุณนะครับ
ติดตลกได้พี่น้องเอ้ยแต่ด้วยกันนี่ประมาณนี้แหละนิสัยของตาดุยสิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ร่วมสมทบสร้าง พญานาค
ขอบคุณความมกความเจอพี่น้องปองไปอายแซ่หญิงคู่คนเนาะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอ อ่าดูยูเซอร์หรือว่ายูเซอร์ Studio เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือบรรดาแม่บ้านหรือว่าทีมงานทีมงานแม่บ้านบ้านโนนสว่างนะฮะ หลังจากเพิ่นจัดเตรียมของบูชาหรือว่าของที่ละเงินไปในอ่า อันเพิ่นเพิ่นว่าว่าอัน ไอ้ในในในโต๊ะที่ละใส่อันนั้นเนาะ อ่าใส่บวงสรวงจะหันกับพระครูเนาะครับเนาะอ่าพระครูปลัด อ่าขนองเดชเตชะธัมโมและก็ พระครูไอ้มงคลเนาะมงคลกิจเนาะ พระครูมงคลกิจเจ้าคณะ ตำบลเรนูเนาะเพิ่นก็ได้มา เป็นพระครูสังว่าสันเถาะเพิ่นละเป็นผู้ไอ้ทำการดำเนินการสร้างปั้นองค์ปู่พญานาคเงินก็แนะนำเฮอผู้ใหญ่บ้านและก็แนะนำเฮอไอ้ อ่ามกทายกนะครับเนาะจุดธูปจุดเทียนเนาะครับเนาะ อ่าเพื่อเป็นการ อธิษฐานจิตเนาะ อ่าของทั้งพระและก็ทั้งทั้งญาติทั้งโยมเพิ่นเว้าพิธีกับมียะเพิ่นเว้าเนาะจะหันพระครูเพิ่นก็ละทำการโปรยอ่าดอกไม้หรือว่าโปรยเอ่อ ฝนห้าแก้วขันบ้านบ้านบ้านเฮาเว้าง่ายๆเนาะก็ เป็นอันเสร็จพิธีพี่น้องเอ้ยมียะเนาะพี่น้องเนาะอ่าจะหันก็พากันจุดธูปจุดเทียนอ่าที่อธิษฐานจิตจุดธูปเสื้อมือพ่อเพื่อพ่อมัน อธิษฐานจิตพ่อเพื่อพ่อมันเว้าง่ายก็ดีเนาะ อธิษฐานเอาแต่แนวมันดีๆเพิ่นเว้าหลายคนจูดหลายคนอธิษฐานเขาเรียกว่าแรงอธิษฐานจะเยอะว่าเพิ่นเว้าในนั้นเด้เนาะพี่น้องเนาะอาแต่ดุยก็ถ่ายทำประมาณนี้เด้อพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆบ๊ายบายครับผมขอบคุณ